สบายดีทุกคน ถนนเส้นนี้คือถนนท่าเดื่อเนาะ ถ้าว่าขี่ไปซื้อเลี้ยวทางก้ำซ้ายก็จะแม่นถนนสามแสนไทยนั่นเอง หรือว่าสี่แยกโรงเรียนอ่าวิทยาลัยเทคนิคลาวเยอรมันนั่นเองเนาะ เป็นโรงเรียนขนจักร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศและมาขับรถชมในขอบเขตแถวถนนสามแสนไทยนี่นำกันเนาะ ออกไปใส่ฮอดโรงหมอห้อยสามนั่นเองเนาะ ออกไปฮอดเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงนี่นำกันเนาะ ในปัจจุบันนี้ในเส้นทางดังกล่าวนี่มันเป็นแนวใดเนาะ แล้วการพัฒนาในขอบเขตนี้มันเป็นแนวใด แล้วเส้นทางเส้นนี้มีการเปลี่ยนแปลงอีหยังแน่เนาะ เพื่ออ่าเป็นแนวทางอันหนึ่งเนาะที่เป็นไกด์ไลน์ให้ท่านอันหนึ่งเนาะ เพราะว่าเส้นทางเส้นนี้มันก็จะสอดออกไปในหลายๆจุดในขอบเขตของตัวเมืองของเราเช่นกันเด้อเนี่ยทุกคนในขอบเขตบริเวณนี้เนาะก็จะมีสถาบันการศึกษาอยู่สามสถาบันเนาะ หนึ่งโรงเรียนลาวเยอรมัน สองอ่าสถาบันเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนาะการสื่อสารนั่นเอง และต่อมาก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์เนาะ เป็นอีกคณะหนึ่งเนาะนอนอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งชาติ แต่ว่าเพิ่นแยกออกมาเป็นอ่าในภาคส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่โชคป่าหลวงนั่นเองเด้อทุกท่านบรรยากาศเนาะในถนนเส้นทางดังกล่าวนี้ในเวลาตอนสวยเนาะทุกคนเราจะพาทุกท่านออกมาชมภาพบรรยากาศนี้ไปเรื่อยๆเนาะไปจนฮอดพุ่นแหละทางหมอมโหสถเนาะออกไปใส่เขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงไปฮอดเส้นทางที่เราจะไปในดงคำสร้างนั่นเองเด้อทุกคน จุดนี้เนาะก็แม่นขึ้นกับเมืองอ่าไซเสถาเนาะที่เชื่อมออกไปใส่เมืองศรีสัตนาคเนาะถนนเส้นนี้ถ้าว่าต้องการที่จะไปดอนป่าไม้เนาะก็จะแม่นให้เลี้ยวทางก้ำอ่าขึ้นหลังไปเนาะเข้าวงเวียนวังกี้นี่อันนี้จะแม่นเป็นบ้านทงกลางเนาะฟากทางก้ำด้านนี้ขอบเขตนี่เราฟากทางก้ำด้านนี้ก็แม่นสถาบันการศึกษาอันนี้เป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์หนึ่งในคณะของมหาวิทยาลัยแห่งชาติเนาะฝากทางก้ำซ้ายมือของข้าพเจ้านี่บ้านพงกลางเด้อทุกท่านในจุดนี้ขึ้นกับบ้านพงกลางถ้าว่าทางด้านหน้านะจะมีวงเวียนต้องการที่เขาจะเลี้ยวไปออกไปใช้ถนนคูเวียงเนาะก็ให้เขาเข้าวงเวียนนั่นไปเลยเลี้ยวก็เลี้ยวทางคำซ้ายเขาต้องการที่จะไปโพนทันหรือว่าโรงหมอโพสถก็เลี้ยวทางก้ำขวาเนาะโรงหมอห้อยสามเนาะเป็นโรงหมอโพสถนะทุกท่านอ่าข้าพเจ้ากับมักโลกเนาะโรงหมอโพสถจะอยู่แถวแคมป์ของพุ่นนะถนนเส้นนี้ก็เอิ้นว่าถนนสามเส้นไทยอันนี้แม่นอีกสองกิโลเมตรเนาะฮอดบ้านโพนทันนั่นเอง แล้วก็เพราะว่าครับนี่ก็จะแม่นเป็นบริษัทของไฟฟ้าลาวเนาะหรือว่า อี ดี แอล Gen นั่นเอง เป็นถนนสองเลนนะทุกท่านอ่าเดี๋ยวแต่มีเส้นแบ่งกลางจะบ่มีคูขั้นกลางทางนั่นเองในขอบเขตถนนเส้นดังกล่าวนี้เส้นทางในขอบเขตของตัวเมืองเนาะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะในบางจุดในบางพื้นที่อ่าในขอบเขตแถวแคมป์คองขอบเขตที่เป็นจุดศูนย์กลางก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะอาจจะมีลักษณะที่คล้ายกันแต่ว่ามันก็มีความแตกต่างในอีกแบบนึงแล้วมาในจุดนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงถ้าว่าเลี้ยวทางก้ำขวามือก็จะออกไปใส่ดอนนกคุ้มเดี๋ยวว่าเราไปซื้อก็จะแม่นใส่โรงหมอร้อยสามนั่นเองออกไปใส่โพนทันเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงลัดออกไปสถานีรถไฟลาว-ไทยคำสว่านออกไปใส่ดงคำสร้างโค้งออกไปใส่ดงโพสีคือเก่าเนาะก็บ่ได้ไกลกันดอกทุกคนลัดไปลัดมาในแนวถนนต่างๆในตัวเมืองในเส้นในเส้นทางเส้นนี้ข้าพเจ้าจะขี่ออกไปซื้อเลยจุดนี้จะเป็นสามแยกเนาะฟากทางข้ามด้านนี้ก็เป็นอ่าวิทยาลัยเทคนิคสภาวิชาเป็นโรงเรียนเทคนิคของบ้านเฮาสถาบันการศึกษาอยู่ในขอบเขตตัวเมืองก็จะมีหลายเนาะทั้งภาคของรัฐแล้วก็ภาคเอกชนจังซี่ที่กลายมาสองสามสถาบันของกี้นี่แม่นขึ้นกับรัฐเบิดเนาะนะครับครับนี่กำแพงสีขาวนี่ก็จะเป็นขอบเขตของโรงหมอศูนย์กลางห้อยสามนั่นเองเป็นโรงหมอทหารเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ປິ່นปัวเพิ่นนั่นแหละเนาะทุกท่านเพราะว่าจะเป็นทหารหรือว่าภาคเอกชนต่างๆสามารถเข้ามาປິ່นปัวรับการປິ່นปัวได้ก็บ่ได้มีการจำแนกแต่ว่าเรื่องสิทธิและก็สวัสดิการประกันสังคมจังซี่ก็สามารถนำใช้ได้ก็จะมีสิทธิต่างๆในการປິ່นปัวนั่นเนาะก็แล้วแต่ตามเงื่อนไขมาฮอดนี้เนาะแถวนี้ก็จะแม่นจะเห็นร้านขายยาเนาะส่วนหลายเพราะว่าจุดใดที่ติดกับอ่าติดแล้วก็ใกล้กันกับโรงหมอจังซี่ก็จะมีร้านขายยาคลินิกเนาะค่อนข้างว่าจะหลายพอสมควรถนนเส้นนี้ถ้าว่าร้านขายยาทั่วไปเนาะที่ได้รับความนิยมก็จะแม่นเป็นใสสะอาดเนาะร้านขายยานี่ บ้านโพงพานทองนี่อันนี้จะเป็นเป็นตลาดเออทุกท่านแถวนี้ไกลมาขึ้นกับเมืองไซเสถาเนาะแถวนี้ไปเรื่อยๆนะทุกท่านบรรยากาศสองข้างทางค่อนข้างว่าจะรถโมงนี้ก็ยังบ่ปานใดดอกเนาะอีกจักหน่อยหนึ่งอีกสองชั่วโมงข้างหน้านี่รถก็จะเพิ่มขึ้นเพราะเนื่องด้วยว่าเป็นโมงเลิกเวียกของหลายๆท่านเนาะที่หลายๆท่านกำลังจะกลับงานกันประกอบมีนี่เจมากฝั่งกำด้านนี้เป็นซูเปอร์สโตร์เป็นร้านสะดวกซื้อที่หลากหลายสินค้าเนาะที่ได้รับความนิยมก็คือว่าครบครบเลยแหละเนาะค่ะว่าเขาเข้าไปในห้างนี้เพราะว่ามันเป็นสโตร์ที่ว่าใหญ่บ้านพงพานทองสีหางกายบ้านพงพานทองไปก็จะแม่นเป็นบ้านโพนทันเนาะทางด้านหน้าพุ่นเนาะก็จะแม่นเป็นบ้านโพนทันอันนี้ก็เป็นวิทยาลัยลาวนานาชาติทางกำไซมือก็อาจจะแกงๆเลยเนาะทุกท่านเพราะว่าข้าพเจ้าเอาติดใส่หมวกเนาะจะสะดวกกว่าแล้วก็จะรับประกันความปลอดภัยในเวลาเขาขับรถก่อนเนาะหลายแล้วก็จะเห็นมุมที่กว้างกว่ากว่าที่ข้าพเจ้าเอาใส่มือเนาะตอนในหลายๆครั้งที่ผ่านมานี่ก็เป็นวงเวียนเนาะเลี้ยวทางก้ำซ้ายมือก็จะแม่นออกไปใส่โพนสีอ่าออกไปใส่โพนสีนวลนี่อันมานี่ก็แม่นเป็นบ้านโพนทันนี่เนาะขี่ออกไปซื้อพูดเลยก็จะไปเจอสี่แยกไฟแดงโพนทันออกไปใส่หงเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงนั่นเองแถวนี้นอกจากนี้เนาะแถวๆนี้ก็ยังใกล้ๆกันกับศูนย์การค้าลาวไอเทคนำตืมอีกถนนเส้นนี้เรียกว่าส่วนอ่าถนนยี่สิบสามสิงหาเนาะแล้วก็ถนนสามแสนไทยนั่นเองปิ้งไก่นาปงสาขาสองปิ้งไก่อ่าที่ได้รับความนิยมต้นตำรับเนาะมาตั้งแต่ทางใต้ของลาวเราปิ้งไก่นาปงกับเหล้าขาวเมืองคงเนาะขึ้นชื่อเลยจนมีเป็นเพลงพุทธเนาะผ่านของอาจารย์บุญเกิดห่วงบ่เนาะที่เพิ่นได้ฮ้องเอาไว้ปิ้งไก่นาปงนี่เป็นโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์โพนทันฝั่งทางกำซ้ายมือนี่ อันนี้จะเป็นสี่แยกหอมอีกเนาะเลี้ยวทางก้ำมาขวามือก็จะออกไปใส่บ้านคนทันคือเช่นกัน เข้าไปในเขตของบ้านนั่นเอง นี่ข้าพเจ้าจะออกไปซื้อเลย เพื่อจะลัดออกไปใส่ ในส่วนของ เขต อีกเขตหนึ่งเนาะออกไปใส่โนนหวายแล้วก็ดงคำสร้างในจุดนั้นตึง เพราะว่ามื้อนี้ในคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาเบิ่งในส่วนนี้นำกันในขอบเขตเส้นทางในตัวเมืองเอาแบบว่า ในระยะนี้เนาะครบจบ เลยเนาะเพราะว่ามีหลายๆท่านแนะนำมาตื้มว่าพาไปเบิ่งเขตนั่นแน่จุดนี้แน่จังซี่เอาเดี๋ยวจัดให้เนาะแบบครบเลย เขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงในปัจจุบันนี้ในโครงการต่างๆของเพิ่น ก็ได้มีความคืบหน้าไปในระดับหนึ่งในเรื่องของการก่อสร้างในขอบเขตพื้นที่บ่ว่าจะเป็นในส่วน ตึกอาคารที่เป็นเรือนพักที่พักโรงแรมแล้วก็สวนสาธารณะเส้นทางต่างๆในขอบเขตของเพิ่นนั่นเลยเด้อ ในทางด้านหน้านี่ก็จะแม่นเป็นในโซนของอ้อมฮอบ อาร์ ซี นั่นเองที่เพิ่นสร้างอยู่ในปัจจุบันนี้ทางอาคารที่สร้างในพื้นฐานโครงร่างสำเร็จแล้วเนาะแล้วก็ยังมีส่วนในอาคารที่ยังก่อสร้างอยู่ตกแต่งภายในในส่วนต่างๆเพิ่มเติมนั่นเองในจุดนี้ เอาก่ายสี่แยกไฟแดงบ่ทันมาก็จะแม่นเข้าในเขต เศรษฐกิจพิเศษเนาะเมืองธาตุหลวงไปเรียบร้อยแล้ว ในขอบเขตนี้เนาะก็เป็นเส้นทางที่ตัดชื่อ แล้วก็ในวิดีโอที่ผ่านมาข้าพเจ้าก็ได้นำพาทุกท่านมารีวิวในเส้นทางอ้อมฮอบแล้วก็ในเขตภายในของเขตนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาเบิ่งความคืบหน้าเนาะหากว่าท่านใดยังบ่ทันได้รับชมก็สามารถเลื่อนกลับไปรับชมเพิ่มเติมได้เนาะในกล้องคลิป นี้ของข้าพเจ้าเนาะ สิบกว่าปีแล้วเนาะสำหรับในการพัฒนาของเขตดังกล่าวนี่ ในสิบกว่าปีนั่นก็ถือได้ว่ามีหลายอย่างที่ได้รับการปรับปรุงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในของเขตนี้บ่ไวก็ช้าเนาะ เริ่มมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ดมาฮอดปัจจุบัน นี่ก็ปีสองพันยี่สิบสาม สิบเอ็ด สิบสองปีแล้วเนาะในการพัฒนาในจุดนี้ นอกจากเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงเนาะในนครหลวงเวียงจันทน์ของเราในเขต เศรษฐกิจแล้วก็เขตอุตสาหกรรมนี่ก็จะมียังมีอีกเขตหนึ่ง ก็จะแม่น อ่าเขตของ อย่างเนาะไซเสถาเนาะ เราก็จือทางด้านหน้าเนาะจือทางด้านหลัง จะเป็นอยู่ติดกันกับเส้นทางสี่ร้อยห้าสิบปีในจุดนี้ ข้าพเจ้าจะขับรถไปในในส่วนของ เข้าไปฮอดโนนหวายเนาะเส้นทางที่จะลัดออกไปสร้าง นี่ออกไปเขตในจุดต่างๆของเมืองแดงเมืองแดงแล้วก็ทางไปในเส้นทางที่จะไปทางเหนือฝากทุกคนติดตามเนาะว่าข้าพเจ้าจะนำพาทุกคนไปเบิ่งที่แตกต่างจากที่เคยมีมาเนาะจากที่ข้าพเจ้าเคยเห็นมาเนาะในไวๆนี่แหละทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นเนาะว่ามันเป็นแนวไหนนอกจากในนครหลวงแล้วจุดที่แตกต่างของบ้านเราในสปปลาวอันนี้ก็จะเป็นอีกเขตหนึ่งของเพิ่นเช่นกันในหลายๆจุดในหลายๆพื้นที่ก็จะมีขอบเขตที่แตกต่างกันเนาะฝั่งทางก้ำมือซ้ายมือมันเป็นตลาดขายผักสดของบึงธาตุหลวงนั่นเองตลาดขายผักสดค่อนข้างว่าจะกว้างเนาะเส้นทางเส้นนี้เพราะว่าเส้นทางเส้นนี้นี่เป็นเส้นทางตัดออกไปใส่โนนหวายระหว่างโนนหวายกับโพนทันนั่นเองสี่แยกไฟแดงโพนทันอ๋อหมากเกี้ยงวังเวียงทันได้มีมาขายแล้วเนาะในตอนนี้เป็นหมากเกี้ยงอันของลาวเรานี่แหละเนาะฤดูของหมากเกี้ยงแล้วในตอนนี้มีทั้งหมากเกี้ยงแล้วก็มันเผาเนาะหรือว่ามันแก้วนั่นเองถ้าว่าเป็นอ่าชื่อเอิ้นเนาะของทางไทยเพิ่นเอิ้นว่ามันแก้วเนาะแต่ว่าทางลาวเขาเอิ้นว่ามันเผาเขาจะเลี้ยวทางกำขวาเด้อทุกท่านเพื่อจะออกไปใส่ดงคำสร้างนั่นเองถนนเส้นนี้อากาศค่อนข้างว่าจะร้อนแน่ในในตอนสวยในโมงตอนสวยแบบนี้อยู่ที่ในนครหลวงแต่ว่าทางเหนือของเรานี่มันเย็นได้เนาะเย็นทั้งเช้าเย็นทั้งแลงเลยแหละแต่ว่าในนครหลวงก็เย็นในช่วงตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงนั่นเองอันนี้จะแม่นเป็นบ้านโนนหวายเนาะบรรยากาศในสวนบ้านโนนหวายนั่นเองเขตเมืองไชธานีเอ่อเขตเมืองไชเศรษฐาเนาะบรรยากาศสองข้างทางบ้านโนนหวายฮ่อมสิบออกไปใส่คำสร้างเส้นทางเส้นนี้แล้วก็โค้งกลับมาใส่ถนนท่าเรือ หรือว่าท่านใดอยากจะแนะนำเพิ่มเติมไปเบิ่งจุดใดในนครหลวง ถ้าพวกเราบ่ทันในระยะนี้ก็ติดหนี้เอาไว้ เอาไว้ให้ข้าพเจ้ากลับมาตั้งแต่ทางภาคเหนือ ถ้ามีโอกาสก็จะมาตอบเพิ่มเติมกับคำแนะนำของท่านเนาะที่แนะนำกันเข้ามา อยู่แต่ในนครหลวงหลายละอยากจะไปสัมผัสเนาะอากาศทางเหนือได้แบบนี้พาทุกคนไปรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นประวัติสถานที่เป็นประวัติศาสตร์ของลาวเราบ่ว่าจะเป็นถ้ำน้ำเก่าบ่จั่งซี้สถานที่ที่เคยมีเรื่องราวของบ้านเราเนาะก็จะพาทุกคนไป หลักๆแขวงที่ข้าพเจ้าจะไปก็มีเชียงขวาง พงสาลี หัวพันเนาะสามแขวงก่อน คิดว่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณสี่อาทิตย์หรือว่าสามอาทิตย์เนาะในการพาทุกท่านไปเที่ยวในครั้งนี้เนาะโอ้ยถนนเส้นนี้บรรยากาศตามสายทางเรือนซานการค้าขายของบ้านเราก็คล้ายๆกันในตัวเมืองเนาะทุกท่านตามสายทางประมาณนี้เนาะเฉพาะในนครหลวงบางบางเทื่อทุกคนอ่าแขวงที่บ่แม่นนครหลวงอาจจะแตกต่างแล้วก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งต่างจากในนครหลวงก็มีเนาะเพราะว่าการพัฒนาของแต่ละแขวงมันจะมีการแตกต่างกันในเรื่องของเศรษฐกิจของแต่ละแขวงจั่งซี้บางครั้งอ่าแขวงอื่นๆอาจจะมีการพัฒนาที่เติบโตในเรื่องของ จี ดี พี ของแขวงนั้นอาจจะดีกว่าทางในของส่วนของนครหลวงก็มีเนาะอันนี้ก็บ่แน่นอนเนาะในหลายๆจุดเนาะข้าพเจ้าก็ยังบ่ได้ไปทั่วถึงในหลายๆแขวงเทื่อแต่ว่าจะพยายามเนาะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศในในส่วนต่างๆของแขวงของอ่าในลาวตื่มอีกตื่มเนาะว่าจะเป็นแนวใดนี่ทุกท่านนี่ดงคำสร้างเนาะเราก็จะเลี้ยวไปทางทางขวาไปซื้อคือแม่นดงโพสีแท้จริงมันก็ซอดๆกันนั่นแหละเนาะทุกคนบ่ได้อยู่ไกลเส้นทางมันก็โค้งๆไปโค้งๆมาเส้นทางที่เราจะไปดงคำสร้างเนาะก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้เนาะเส้นทางคอนกรีตยาวเลย สองข้างทางก็จะมีห้างค้าขาย ขายเครื่องส่ง ขายเครื่องย่อย เรือนอาคารต่างๆจะคล้ายๆคือกันเนาะ อาคารหนึ่งชั้นสองชั้น ส่วนใหญ่ผู้ใดที่มีอาคารติดกันกับแคมทางก็จะประกอบอาชีพในเรื่องของการค้าขายหลายกว่าในการเฮ็ดอย่างอื่น ถนนเส้นนี้ก็สอดออกใส่ท่าเรือเช่นกัน หรือว่าโค้งกลับออกมาใส่นาไหหนองไฮเนาะ ก็สอดคือกันอีก มันเป็นชายแดนระหว่างเมืองศรีสัตนาคเนาะกับเมืองนาไซทองกับเมืองอ่าไซเศรษฐาเนาะในเส้นทางดังกล่าวนี้เส้นทางเส้นนี้จะบ่ค่อยมีรถขนส่งดอกเนาะ เพราะว่ารถขนส่งจะเข้าในขอบเขตตัวเมืองบ่ได้ จะแล่นอ้อมฮอบภายนอกเท่านั้นเองจึงสามารถแล่นได้ก็คือถ้าว่ามาตั้งแต่ขวมิตรภาพจังซี้ก็จะแม่นแล่นทางเส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีออกใส่ถนนตาดมีไซเนาะถ้าว่าจะออกทางอ่าไปทางภาคเหนือ อันนี้ก็จะแม่นเป็นบ้านเชียงดาบ้านเชียงดาออกสิบเนื้อที่ยังเปล่าว่างหลายเด้อทุกท่านอยู่ในขอบเขตตัวเมืองก็ได้เขาจะบ่ได้แออัดกัน ยังมีเนื้อที่โล่งๆหลายอยู่เนาะอ่านี่อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบหกองศาเด้อทุกท่าน ยี่สิบหกหายี่สิบเจ็ดองศาในเวลาสามโมงยี่สิบเจ็ดองศาแรงๆมาหน่อยหนึ่งก็จะลดลงในตอนเช้าสิบเก้าองศาหาอ่าสิบแปดหาสิบเก้าองศาในเวลาตอนเช้าโดยเฉพาะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์แขวงที่มีอุณหภูมิต่ำสุดเนาะก็จะแม่นหัวพันกับพงศาลีอุณหภูมิอยู่ที่สิบเอ็ดหาสิบสององศาและบางพื้นที่อาจจะเก้าองศาก็มีเนาะแล้วแต่ในแต่ละจุดของเมืองของแขวงนั้นๆตื่มแต่ว่าอยู่ในระดับแปดหาเก้าองศาคันว่าต่ำสุดแล้วสูงสุดอุณหภูมิก็อยู่ที่ยี่สิบหกองศาทั่วประเทศเลยฝั่งคำนี้ก็จะมีโรงงานเช่นกันบริษัท ซี เค แอล ศูนย์ฝึกอบรมการร่วมมือลาวไทยข้าพเจ้าจะไปสิ้นสุดอยู่ที่ดงคำสร้างเลยทุกท่านจะพาคนออกมาดงคำสร้าง บรรยากาศ อากาศถึงว่ามันที่อ่าร้อนอยู่นะแต่ว่ามันก็จะมีลมแบบเย็นๆในถนนดังกล่าวนี่เส้นทางเส้นนี้เนาะเพิ่นจะใช้เป็นไฟเยียงทางก็คือจะใช้พลังงานของแสงตะเวนนั่นเองเนาะเป็นการเก็บพลังงานในตอนสวยมาใช้ในตอนแลงแต่ว่าความหุ่งความสว่างนี่ข้าพเจ้าก็บ่แน่ใจเนาะว่าหลายน้อยส่ำใดกลางคืนเนาะข้าพเจ้าก็บ่ค่อยได้มาในจุดนี้ส่วนหลายก็จะมาในตอนสวยบางท่านว่าโอ้เวียงจันทน์กลางคืนนี่เงียบเนาะแม่นล่ะทุกคนเงียบเลยเนาะกลางคืนนี่บ่ค่อยจะมีรถแล่นบ่อันนั้นดอกนะทุกคนกลางคืนอยู่ในเวียงจันทน์จะเงียบอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสถาบันเนาะขึ้นกับกระทรวงการเงินสถาบันการเงินการบัญชีนั่นเองอยู่ที่ดงคำสร้างจุดไหนที่มีสถาบันจุดนั้นเราก็จะมีห้องแถวร้านค้าส่วนหลายว่าติดกับมินิมาร์ทห้างสะดวกซื้อติดกับห้างขายของอยู่ของกินเนาะบ้านดงคำสร้างแล้วในแถวนี้บรรยากาศของบ้านดงคำสร้างในปัจจุบันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละครับนี่เนาะเลี้ยวทางก้ำอ่าขวาก็จะแม่นไปใส่ท่าเรืออ่าเลี้ยวทางอ่าไปซื้อเลยก็จะแม่นออกไปถนนท่าเรือเนาะเลี้ยวทางก้ำขวาก็จะแม่นกำแพงเมืองไปซื้อท่าเรือไปซื้อนาไหเลี้ยวทางก้ำขวาหนองไฮนั่นเองเขาจะจะเลี้ยวทางก้ำขวาเด้อจุดสุ่มเนาะคือว่าเป็นเขตเครื่องกลางในเขตนี้ร้านอาหารร้านกินดื่มจะยับออกมาอยู่นอกสถาบันหน่อยๆนึงเขตนี้บริษัทลาวเอเชียบริษัทห้างห้างแล้วเขาคนอันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศในส่วนต่างๆที่ข้าพเจ้านำเสนอในคลิปวิดีโอนี้เริ่มต้นเนาะพาทุกคนขับรถรอทัวร์มาตั้งแต่สี่แยกไฟแดงหน้าโรงเรียนอ่าวิทยาลัยลาวเยียรมันเนาะ จนออกมาใส่หอร้อยสามไว้คนทางเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวง โพนหวาย คำสร้างเนาะแล้วก็จะลัดออกไปใส่ถนนกำแพงเมืองบ้านหนองไฮนั่นเองเนาะก็ถือได้ว่าเลาะทั่วในหลายๆจุดในหลายๆพื้นที่ในขอบเขตนี้ ในคลิปวิดีโอนี้เนาะทั้งฮอดในเมืองศรีสัตนาค ออกมาใส่เมืองไซเสถา สู่ชายแดนติดกันกับภาษาเมืองเนาะอ้อมๆในจุดนี้ ผิดพลาดประการใด คำเว้าเนาะเขาจะอาจจะหลงๆแน่เพราะว่า มันก็อยากว่าหลงได้เนาะทุกท่านบางครั้งบางคราวก็ได้ก็ขอโทษขออภัยในการนำเสนอในคำวาจาในส่วนใดเพิ่มเติมผิดพลาดประการใด สามารถติชมแนะนำเข้ามาเพิ่มเติมได้ในคลิปวิดีโอนี้เนาะเป็นการขับรถ พาทุกคนชมบรรยากาศในจุดขอบเขตที่ต่างๆของเวียงจันทน์เนาะในวิดีโอหน้าอาจจะออกจากเวียงจันทน์แล้วไปอยู่ในแขวงอื่นของลาวเขาเป็นจังไดฝากทุกคนติดตามเพิ่มเติมในวิดีโอนี้สำหรับครั้งนี้ขอขอบใจหลายๆ.